สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da เช่นเคยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะพาทุกๆท่านค่ะ ไปรู้จักกับต้น TT นะคะ แต่ว่าต้น TT จะเป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่เรียกกันว่ามานูก้านะคะ สำหรับนะคะต้น TT สายพันธุ์นี้นะคะ ที่นิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ จะพบได้มากเลยนะคะ แล้วก็ ชื่อมานูก้านี้ก็เป็นชื่อของภาษา Māori นะคะ ที่เป็นชุมเผ่าที่อาศัยอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ เขาได้มีการผลิตน้ำผึ้งนะคะ ที่ชื่อดังมากๆเลยนะคะ ดังที่สุดในโลกเลยนะคะ ที่เรียกกันว่านะคะ Manuka Honey นะคะ น้ำผึ้งนะคะ ที่ได้จากต้น TT สายพันธุ์มานูก้านี่เองค่ะ อ๋อ นี่ไงนะ
Beautiful.
อ๋อ ว้าว
Yeah, see that one there's Pink Cascade.
มานูกา
And this red one.
Queen มานูกา ก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ
I just didn't know there were so many. There's white ones, there's pink, there's red.
โอ้
Jerry's got the red one at his place.
อันนี้ อะไรอ่ะ
But these are beautiful.
เกล
It's called Gaiety Girl.
เกอรี่เกิล เกอ ร์ติเกิลมานูก้า
Gaiety Girl. And this one's Winter Cheer.
จะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย น่ารักน่ารัก คือมีหลายเลยนะ อันนี้ไว้อะไรอะไว้เชีย ไว้เชีย ไว้เชียเอ้ย Winter Cheer เพราะว่าไว้ได้ไงดอกสีแดงเนาะ ก็จะเป็นต้นมานูก้าหมดเลยค่ะ หลายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> อะไรน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นอะไรมานูก้าอะไร
There's more.
อ่านไม่ออก <laughs> อีกพันหนึ่งเนาะ อันนี้ can I walk on there?
On the grass.
เนี่ย สวย
So these are all New Zealand.
สีขาวก็มีนะคะ
Beautiful little flowers. Wiry Susan.
นี่แหละที่ผึ้งชื่อดังเลยนะ ผึ้งชื่อดังอ่ะ น้ำผึ้งชื่อดังอ่ะ เขามาดูดน้ำหวานจากต้นมานูก้าเนี่ยค่ะ แต่เป็นฟาร์มที่เขาเลี้ยงนะ ไม่ใช่จากตรงนี้นะ
Wiry Susan and Wiry Joan. <laughs> All ladies' names.
<laughs> จะเป็นมานูก้า
Wiry Sandra.
อะ
Huh? And Wiry Emma. <laughs>
เอมม่าด้วย
Emma, yeah. All different names. Oh man, there's so many varieties.
อัน นี้ beautiful อันนี้
Autumn Glory.
Coral Candy darling
Oh, that's quite beautiful.
Coral Candy
Wow, that's so bright. Yeah, there's two big trees over there that are really bright.
Coral Candy
Coral Candy, yeah, very nice.
ว้าว ดูดิ
I just really didn't know there were so many different types of Manuka. That's pretty, that one.
เออว้าว yeah.
Autumn Glory.
ก็จะมีหลากหลายพันธุ์เลยนะคะ
Autumn Glory.
Happy to be เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ตรงนั้น
Elizabeth.
อ๋ออลิซาเบธก็มี
Elizabeth Jane.
อ๋อเหรอ เจน
Yeah, Elizabeth Jane.
อลิซา เบธเจน
Yeah.
เขาจะเป็น ตุมๆเล็กๆ
Yeah.
<laughs>
Got little buds on there, though. Beautiful.
เอออลิซาเบ ธเจน
Elizabeth Jane.
ก็มีต้นใหญ่ต้นนั้นอะ
Carry Carry
ต้นใหญ่ชื่อว่าอะไร
Pretty and white.
อันนี้โรซี่โรซี่โมอันใหญ่นะ
See, that's it there, though. Yeah, that's the white one and the pink one. How they grow up big.
This one Rosie Mo, the white one, what they call?
What's that? Rosie Moore. And this one's called Mariko.
เอออันนี้ สีแด
Got Maori name.
ง อันนี้สีแดงไอสีชมพูนะคะ โรซี่โม
The white. I think Jerry's got both at his place, pink and white.
นี่ดิ
Yeah. And that's where
บ้านน้องสาว
we get the Manuka honey.
น้องเขยปีเตอร์มีเขา เลี้ยงผึ้งด้วย
Manuka honey. The bees go on there and you get the Manuka honey.
นี่
So native New Zealand trees.
อันนี้สีขาว สีขาวชื่อว่าอะไร มานูก้านะคะ manuka Tree นะคะ โดยทั่วไปแล้วเป็นไม้พุ่มนะคะ เติบโตประมาณ 2-5 เมตรนะคะ แล้วก็อาจพบได้ขนาดกลางนะคะ ประมาณ 15 เมตรค่ะ หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ลักษณะชอบป่าดิบแล้งนะคะ มีกิ่งก้านหนาแน่น และก็มีใบขนาดเล็กยาว 7-20 มิลลิเมตรนะคะ ก็กว้างประมาณ 2-6 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็มีลักษณะดอกสีขาวแล้วก็สีชมพูแล้วแต่ละสายพันธุ์นะคะ ก็ลักษณะดอกนะคะ ก็จะมีขนาดประมาณ 25 มิลลิเมตรค่ะ มี 5 กลีบนะคะ แล้วก็มีความแข็งนะคะ ในส่วนของประโยชน์การใช้งานนะคะ ก็แบ่งออกเป็นหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นนะคะ เขาก็จะเอา ในส่วนของต้นนะคะ ไปทำเป็น เขาเรียกว่ายังไง ทำเป็นขี้เลื่อยนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับ เวลาที่ย่างเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าปลาลมควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของใบนะคะ ใบที่เขาก็เชื่อว่าเป็นในส่วนของรักษาอาการไข้นะคะ หรืออาการไอนะคะ ในส่วนของใบนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ลักษณะ ของ ดอกนะคะ ก็คือ ผึ้งนะคะ มาดูดน้ำหวานนะคะ จากดอกมานูก้านะคะ ก็ทำให้มีน้ำผึ้งที่มีความพิเศษกว่าน้ำผึ้งจาก ต้นไม้ต้นอื่นๆนะคะ ก็ ถ้าท่านใดนะคะ ทราบข้อมูลเกี่ยวกับ Manuka Honey ก็จะทราบนะคะ คือ เหมือนเขาจะลดสารพิษอย่างนี้นะคะ ในตัวของน้ำผึ้งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของลดการอักเสบต่างๆนะคะ หรือว่า อาจจะไปใช้ในเรื่องของกลุ่มเครื่องสำอางนะคะ ที่ไปช่วยในเรื่องของการรักษาสิวนะคะ หลากหลาย แบบนะคะ หลากหลายประโยชน์กันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าได้จ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ